สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมา ฟังความฝันของน้ำพุนะคะ น้ำพุคนฝันแม่นนะคะ วันนี้แอดก็จะมาถ่ายที่ร้านของน้ำพุนะคะ น้ำพุก็เปิดร้านขาย
แต่ยังมัน
ส้มตำขายลูกชิ้น ขายน้ำปั่นขายน้ำนะคะ แล้วก็เลี้ยงหลานด้วยนะคะ นี่คือร้านของน้ำพุนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ส้มตำน้ำปั่นลูกชิ้นนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด คลิป ใหม่ๆ คลิปเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยฟังความฝันของน้ำพุนะคะ เราไปคุยกับน้ำพุกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ อ๋อ ได้ข่าวว่าฝันดีใช่ไหมคะคุณน้า
ค่ะ
อ๋อ
ฝันว่ายังไงคะ
ให้คุณน้าฝากช่องได้เลยค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่องน้ำพุ Channel ด้วยนะคะ เพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ
ทำ YouTube เหมือนกันเนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ๋อ จ้า ก็ช่องน้ำพุ Channel นะคะ ท่านผู้ชมเพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ ก็เป็นหลานของแอดเองนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ เพราะว่า เพิ่งทำช่องใหม่นะคะ ท่านผู้ชมก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่มากนักนะคะ
เลอะๆละ
ก็กำลังฝึกหัดนะคะ
ตอนแรกก็เปลี่ยน ตอนแรกเป็นช่
โอ้ตอนแรกเป็นช่อง MP พารวยค่ะ
อง NP พารวย
ท่านผู้ชมแต่ว่าเรียกก็ชื่อยากไปหน่อยนะคะ
เปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ ท่านผู้ชม เพราะว่าคุณน้าก็ชื่อน้ำพุเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเอาช่องน้ำพุ Channel นะคะ ท่านผู้ชมฝากช่องด้วยนะคะ ก็วันนี้คุณน้ามีอะไรมาแนะนำ FC ไหมคะ
มีลิปสติกมีโซนะคะ ลิป matte เนื้อน้ำนะคะ
อ๋อ คุณน้าก็ขายลิปสติกด้วยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นลิป matte มีโซนำเข้าจากเกาหลีนะคะ ทาง่ายแห้งเร็วนะคะ ปากไม่แตกไม่เป็นขุยนะคะ ติดทนนานตลอดวันค่ะ สนใจ add ไลน์มาหาน้ำพุได้นะคะ
บอกเบอร์ add ไลน์ FC เลย
เบอร์ 0834828141 ค่ะ
ใครสนใจ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เนาะน้ำพุเนาะ
ค่ะ
ก็เผื่อว่า FC อยากจะ สวยปากแดงๆเหมือนน้ำพุนะคะ ท่านผู้ชมคะทาแล้วปากแดงเปรดเลยค่ะ ท่านผู้ชมสวยค่ะ
แห้งเร็วนะคะไม่เหนียวไม่หนานะคะ
แห้งเร็วเนาะ ติดทนนานเนาะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้นะคะ ท่านผู้ชม
สอบถามแอดละอองก็ได้ค่ะ แอด
กันน้
อ๋อ
ละอองก็
กันน้ำได้นะ
แอดลองเป็นคุณน้าของน้ำพุค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็ อยากจะมาถามความฝันของน้ำพุว่าน้ำพุฝันอะไรยังไงบ้างเนาะ
ฝันว่าไปร่วมทำบุญ ที่ไหนสักแห่งนี่แหละจำไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ก็มีคนไปหลายคนอยู่นะคะ ไปเยอะมากเลยค่ะ ก็อยู่ๆมีแม่ชีมาเขียนตัวเลขแล้วยื่นให้นะคะ
จ้ะ
อ๋อ
ตัวเลขที่แม่ชีเขียนให้จะเป็น 99 กับ 65 นะคะ
คือเราไม่ได้ขอแม่ชีใช่ไหม
แล้วก็
ไม่ได้ขอค่ะ
อ๋ออยู่ๆก็
ก็ไปร่วมทำบุญแล้วแม่ชีก็เขียนตัวเลขมายื่นให้
อ๋อสงสัยแม่ชีจะเอาโชคมาให้แน่ๆเลยเนาะแอดมิวเนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะหลังจากที่ร่วมทำบุญเสร็จนะคะ ก็จะไปพาเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ไปถวายสังฆทานที่ วัดแห่งหนึ่งนะคะ จำชื่อวัดไม่ได้
แต่ไม่ได้วัดเดียวกับแม่ชีใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ
คนละที่
คนละที่กัน
จ้าก็พาเพื่อนเดินไปนะคะ ไปถึงที่วัดนะคะ ก็จะนำสังฆทานไปถวายพระนะคะอยู่ๆพระก็เขียนตัวเลขใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้อีกเหมือนกันนะคะ ตัวเลขก็จะเป็น 99 กับ 84 นะคะ
โอ้ทำไมจะ
ตัวเดียว
ค่ะ
ตัวเดียวกันเลยเนาะ99นะ
กับ ตัวเดียวกันกับของแม่ชี
ของแม่ชีค่ะท่านผู้ชม
นี่นะคะ ตัวเลขที่พระกับแม่ชีเขียนให้นะคะ
เอามาใกล้ๆมัน อย่า นี่นะคะท่านผู้ชมก็ตัวเลขที่แม่ชีเขียนตัวเลขให้น้ำพุนะคะก็ เขียนให้99กับ65นะคะท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากได้รับ ตัวเลขจากแม่ชีเสร็จเนาะก็อยากจะทำบุญสังฆทานอยากจะถวายสังฆทานกับพระก็เลยไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมน้ำพุ
ใช่อยาก ใช่ ค่ะ ใช่ไปอีกวัดหนึ่ง
แล้วก็เดินไปทำบุญอีกที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมกับพระเนาะ พอได้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยพระก็เขียนตัวเลขยื่นให้อีกนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็พระเขียนให้99กับ84นะคะ แล้วก็ตัวกันจะมี66นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมหรือไม่ก็69ก็ได้เนาะเพราะว่า 6เอาน้ำพุเขียน69 เพิ่มอันหนึ่ง
ใช่ 69 99 เขียน 69แล้วก็เขียน 9
ตัวกัน66กับ69เนาะ
แล้วก็มี95ด้วยนะผู้เขียน95ด้วยตีลังกาเอาให้หมดนั่นแหละเอ้า
ตัวกันจะมี66กับ69นะคะท่านผู้ชมก็ตัวเลขไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขยับมันนี่มันโดน
ตัวเลขนิดเดียว
ตัวเลขไม่ค่อยเยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ก็ให้มา4หางนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเรา กันความผิดพลาดเอาไว้นะคะก็เลยจับ9ตีลังกาลงเป็น 66นะคะแล้วก็ 69นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนมากก็จะ
เออ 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 มันก็จะ
ออกแนวนี้เนาะเหมือนแอดมิว
ตีลังกาเอา
ชอบตีลังกาก็ถูกของเขาจริงๆค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนมากแอดก็จะซื้อตรงๆค่ะแอดไม่ค่อยชอบตีลังกาค่ะ
แอดชอบตีลังกา นี่นะคะ ท่านผู้ชมตัวเลขของน้ำพุที่ฝันนะคะ ก็เลขที่แม่ชีเขียนให้ก็จะมี 99 กับ 65 นะคะ แล้วก็เลขพระเขียนให้ก็เป็น 99 กับ 84 นะคะ ตัวกันน้ำพุก็เขียนให้เป็น 66 กับ 69 นะคะ แต่ก็อย่าลืม 65 นะคะ 65 ก็ตีลังกาด้วยนะคะ เป็น 95 ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ เพราะว่ารอบคอบค่ะ แอดรอบคอบ <laughs> กลัวพลาดนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็พิจารณาดูนะคะว่าชอบหรือไม่ ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าชอบก็จัดไปค่ะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็สวยมากๆนะคะ และก็ตัวเลขก็ตัวเดียวกัน แล้วก็ไม่เยอะด้วยค่ะ ท่านผู้ชมชอบก็ตามเลยนะคะ ตัวสีแดงด้วยนะคะ ท่านผู้ชม
น้ำพุเคยฝันแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะเป็นฝันครั้งแรกค่ะแบบนี้
อ๋อ อ๋อฝันครั้งแรกที่ว่าพระกับแม่ชีเขียนตัวเลขให้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเคยฝันเห็นพระแบบเห็นพระทั่วไปไหมหรือว่ายังไง
อ๋อ
ค่ะต่อไปก็เห็น
ก็คือ เห็นฝันเห็นใช่ไหมแต่ยัง
เห็นแต่ไม่มี
คือ
แต่ไม่เคยฝันแบบมีพระมีแม่ชีมาเขียนตัวเลขให้แบบนี้
เขียนตัวเลข
ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
ใช่
อ๋อ แต่ก่อนเคย ได้โชคกับความฝันไหมน้ำพุ
เคยค่ะ
อ๋อ
ถูกบ้าง แต่บางฝันก็ตัดไม่เป็น
ตีไม่เป็น
อ๋อ
ตัวตีไม่เป็น
ตีไม่เป็นเนาะอ๋อ
ตีไม่เป็น ฝันแม่นแต่ตีไม่เป็น
ใช่
แต่ส่วนมากก็เห็นว่าถ้าฝันได้อุ้มเด็กน้อยประมาณนี้ก็จะมีโชคใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ก็น้ำพุก็ชอบฝัน ว่าชอบได้อุ้มเด็กน้อยนะคะท่านผู้ชมถ้าได้อุ้มเด็กน้อยน้ำพุก็จะมีโชคนะคะแต่ว่า เพิ่งฝันเห็นพระเป็นครั้งแรกงวดแรกนะคะท่านผู้ชมว่าเห็นพระกับแม่ชีเขียนตัวเลขให้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของน้ำพุนะคะท่านผู้ชมคะเผื่อว่า จะมีตัวเลขที่ถูกใจนะคะเพราะว่าเรื่องความฝันก็ห้ามกันไม่ได้นะคะท่านผู้ชมก็ ทุกคนมีสิทธิ์ฝันได้ต่างๆนานานะคะท่านผู้ชมคะก็
อันนี้ฝันจริงๆนะคะ ไม่ได้มาโกหกหรือหลอกลวงอะไร
ไม่ได้สร้าง
มัน
นะคะ
เรื่องเนาะ
ไม่ได้ได้มโน
ฝันก็คือฝันนะ
<laughs> ได้มโน
ฝันก็คือฝันนะคะท่านผู้ชม
เหมือนตาทัดว่า
ไม่ฝันก็คือไม่ฝันนะคะ ถ้าฝันก็อยากจะมา นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่มีใครรู้นะคะท่านผู้ชมว่าเลขจะมาตัวไหนนะคะเพราะว่า
ค่ะวันนี้ก็ได้มา ฟังความฝันของน้ำพุนะคะ ช่องน้ำพุ channel นะคะ น้ำพุก็ฝันว่า พระกับแม่ชีเขียนตัวเลขให้นะคะ ตัวเลขที่แม่ชีเขียนให้ก็จะมี 99 แล้วก็ 65 พระเขียนให้ก็เป็น 99 กับ 84 นะคะ แล้วก็มีตัวกันที่น้ำพุเขียนให้ก็จะมี 66 แล้วก็ 69 นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตัวเลขของน้ำพุช่องน้ำพุ channel ก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ น้ำพุมีอะไรจะพูดกับ FC ไหมคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากช่องน้ำพุ channel ไว้กับ FC ทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้น้ำพุก็จะมีลิป matte มีโซมานำเสนอนะคะ เป็นลิป matte เนื้อน้ำนะคะนำเข้าจากเกาหลีนะคะ ทาง่ายติดทนตลอดวันนะคะ กันน้ำไม่เหนียวไม่หนานะคะ
ใช้ดีมากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ค่ะเพราะว่าน้ำพุก็ใช้ประจำทุกวันใช่ไหม
ค่ะ ทาแล้วสบายปากนะคะ ปากไม่แห้งไม่เป็นขุยนะคะ ไม่ลอกนะคะ
ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้นะคะ FC ค่ะเผื่อว่า FC ท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะคะท่านผู้ชมก็ add ไลน์มาที่น้ำพุได้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
บอกเบอร์คือ
add ไลน์อะไรเนาะ
ก็
บอกเบอร์เขา
0834828141 นะคะ สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามก่อนได้นะคะ แท่งละ 290 บาทนะคะ ส่งฟรีตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะคะ
ส่งฟรีเนาะอ๋อ
ลองทาให้ท่านผู้ชมดูสิคะท่านผู้กับคุณ
เอาเปิดดูใช้ดีมากๆค่ะท่านผู้ชมติดทนนานนะคะ
ละออง ให้แอดละอองทาให้
เดี๋ยวแอด
แห้งเร็ว
ดูนะคะ
จะลองทาให้ดูนะคะท่านผู้ชมต้องใช้กระจกด้วยนะคะ
นะคะ
ทาแล้วสวยเลยใช่ไหมแอดละออง
สวยค่ะเพราะว่าติดทนนานอันนี้ก็ทามาจากบ้านแล้วนะ
แห้งเร็วไม่ติดแก้วนะคะ
เกลี่ยง่ายค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
ได้จุกุ
เอาปิดไว้ก่อน
จะเป็น
น้ำพุ
นี่นะคะท่านผู้ชมก็ติดทนนานนะคะท่านผู้ชมเกลี่ยง่ายค่ะสวยมากๆสีสวยค่ะท่านผู้ชม ใครสนใจก็ add ไลน์มาที่น้ำพุได้นะคะวันนี้ก็มาช่วยโฆษณาน้ำพุค่ะท่านผู้ชม
ตัวนี้จะเป็นสีแดงอมน้ำตาลนะคะ
<laughs> สวยมากๆค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใด ชอบ
แห้งเร็วเมื่อกี้ยังไม่แห้งเนาะ
ลิปสติกของน้ำพุก็ add ไลน์มาที่น้ำพุได้เลยนะคะ
อันนี้ก็แห้งแล้วเนี่ย
น้ำพุก็บอกเบอร์ไปแล้วนะคะ แอดก็ อยากจะย้ำตัวเลขของน้ำพุอีกครั้งนะคะ
ติดทนนานค่ะ แห้งแล้วนะ
เลขน้ำพุฝันนะคะก็มี 9965 แล้วก็ 84 66 69 นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็แอดก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่องมิว channel ทุกๆคนมีโชค ถูกหวยรวยๆไปกับตัวเลขของน้ำพุนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำพุ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โชคดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย